นี่แหละค่ะ มื้อนี้สาวอุดรมาวัด วัดถ้วยทอง วัดถ้วยทอง ถ่ายคลิปกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ไลฟ์สดบ่ได้ มันบ่มีคลื่นหมุนเลย ถ่ายคลิปบ่ได้เลย โอ้ย ไลฟ์สดบ่ได้ หมุน คลื่นบ่มี คลื่นบ่มีค่ะ คลื่นบ่มี ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์สาวอุดร ขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดูอากาศดีดีเด้อพุ่นน่ะ อากาศดีแฮง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใหม่ พุ่นน่ะ อากาศดีแฮง ถ่ายคลิปเอา ไลฟ์สดบ่ได้ไหมค่ะ ไลฟ์สดหลุดแล้ว มันคลื่นบ่ดี มันอากาศบ่ดีก็เลยหลุดแม่มื้อนี้แม่ พุ่นน่ะ เอ้า เบิ่งองค์ปู่องค์ย่าเฮาพุ่นน่ะ วัดถ้วยทองนากลางพุ่นเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อพุ่นน่ะ เบิ่งดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เพิ่นสร้างอัน ปู่เพิ่นก็เทอันนั้นอยู่ โอ้ย ปู่ก็บ่มาบ่ได้ ก็สิมาหาปู่นี่ล่ะ ปู่ยากอยู่มื้อนี้ ปู่ยาก มื้อนี้ปู่ยากแฮง ปู่บ่ขึ้นมาเลย งามบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูอากาศดีดีเด้อพุ่นน่ะ อากาศเย็นสบายเลยพุ่น เบิ่งภูเขาดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวอุดรด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ พุ่น พุ่น งาม หม่องใดก็เป็นตาอยู่ อยู่ป่าอยู่ดงสิล่ะ เป็นตาอยู่กว่าในเมืองเฮา ในเมืองก็มีตั้งแต่เหม็นรถเหม็นลา แต่ซื้อแต่ซื้อ ไป ลงไปหาเพิ่นก่อน ลงไปหาเพิ่นก่อน ว้าย ดีนะมันบ่แดดมื้อนี้ อากาศดีสบายเลย อากาศดีเลย อากาศดีดี เบิ่งดูถ้วยทองอีหลีเด้อ เพิ่นเฮ็ดถ้วยทองไว้เพิ่น วัดปู่ถ้วยทอง วัดถ้วยทอง เพิ่นเฮ็ดถ้วยไว้เพิ่น ถ้วยทองอีหลีเด้อค่ะนี่ ถ้วยทองอีหลีเด้อ บ่แม่นถ้วยเงินเด้นี่ ถ้วยทอง ถ้วยทอง อธิษฐานเอาเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ ผู้ใดก็ได้ เอฟซีสาวอุดร อธิษฐานเอา ยอดวิว ยอดไลค์ แชร์ แชร์ ปังๆ เป็นแสนเป็นล้านทุกคน อ้าว คือสิแม่นเผิ้งวะ <coughs> โอ้ย ขอโทษหลายๆ ค่ะ เอาอะไรก็คอแห้ง ย่างจักบาทกันเด้อค่ะ สวยงาม เข้าวัดเข้าวาก็สำบายใจตัว มีแฮง มีแฮง สดชื่น ทางนั้นบ่ได้พากันย่างไปนี่มาก่อนน่ะ
ย่างไปพุ่นแล้วก็กลับขึ้นมา
ไลฟ์สดบ่ได้ มันหมุนแหม
ฮะ
คลื่นบ่มี มันหมุนเลย
ก็มันบ่มี
เลยบ่ได้เลย เลยได้ถ่ายคลิปเอา ถ่ายคลิปเอาดินี่
อุ้ย
เอาถ่าย ย่างนำเพิ่นให้นะ ย่างก่อน เด้อค่ะเด้อ พี่น้องเด้อ มาวัดมันสาวอุดรเลยค่ะเด้อ นี่บ่ได้มา สิได้ถามปู่บ่น้อ มื้อนี้ปู่ขึ้นมาบ่ได้
บ่มีเวลาไปให้เฮาถามแล้ว
สิได้ไปเบิ่งว่าลาวมีเบอร์โทรติดไว้หั่นบ่ ใจมาอีกอยู่บ่ปู่ สาธุ บันดลบันดาลให้ปู่ขึ้นมาดู แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีอีหลี บันดลบันดาลให้ปู่เทปูนก็ขึ้นมาเทิงกุฏิอยู่ ให้ลาวขึ้นมากุฏิอยู่เดี๋ยวนี้เลย ถามปู่แหม เทพระรอพระ สองคนน่ะแม่ลูกก็มาเทพระซอยตัวเลย สองพระ เอานี่มีธูปมีเทียนแล้วนี่ ลุกขึ้นมา มันหันมันบ่มีธูปไหม แต่ว่าน้องมันติด โอ้ย บัดนี้คือเทียนคือได้อยู่วัดอยู่เทิงเป็นเทียนนี่ เทียนเกียงมาเลย บ่ได้จ้อย บ่ได้สัก โอ้ย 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 เจ็บหัวเข่า โอ้ย หม่องนี้บ่เอาอีหยังมาใส่คักเลย ถ่ายไปวิวให้เพิ่นเลย ไปวิวไปเบิดในจักนาทีแล้ว อันไปทางนั้นเลย จักนาทีแล้ว นี่หม่องนาทีมัน 7 แล้ว เอาละ 7 แล้ว คลิปนี้ไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ละ คลิปหน้าจังเบิ่งอีก ฮะ พอแล้วมันหลายโพด แปดแล้วพุ่น คลิปหน้าจังเบิ่ง พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดี สวัสดีเด้อค่ะเด้อ เอาให้เบิ่งวิวอันนี้ มันโดนพ้นแปดแล้ว